ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่สามของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่สิบเอ็ด ชราวรรควรรณนา เรื่องที่เจ็ด เจริญแต่เนื้อ พระพุทธภาษิต อัปปัสสุตายังปุริโสภลิวัตโทวะชีรติ มังสานิตัสสะวัฏทันติ ปัญญาตัสสะณวัฏติ คำแปลบุคคลนี้มีการสดับศึกษาน้อย ค่อยๆแก่ไปเหมือนโคถึกเจริญแต่เนื้อ ส่วนปัญญาหาเจริญไม่ อธิบายความ ในพระคาถานี้คำว่าบุคคลนี้ ท่านหมายเอาพระโลลุทายี ผู้เป็นเจ้าของเรื่องอันเป็นเหตุให้พระศาสดาตรัสพระภาษิตนี้ ท่านเป็นผู้มีการศึกษาน้อย รู้น้อย แต่เที่ยวอวดตนเสมือนเป็นผู้รู้มาก จึงถูกตำหนิจากพระศาสดา พระโลลุทายีมิได้เป็นปราชญ์ แต่ทำตนเสมือนปราชญ์ ยกตนขึ้นเสมอปราชญ์ เมื่อถูกขอร้องให้ทำหน้าที่อย่างปราชญ์ก็ทำไม่ได้ เมื่อควรกล่าวอย่างหนึ่งก็ไปกล่าวเสียอีกอย่างหนึ่ง คนฉลาดกับคนโง่มีต่างกันอยู่หลายอย่าง อย่างหนึ่งคือ คนฉลาดแม้รู้มากก็ทำประหนึ่งว่ารู้น้อย มีความถ่อมตนเป็นนิสัย ส่วนคนโง่รู้น้อยก็ทำเป็นรู้มาก โบราณท่านว่าปี๊บเปล่าตีเสียงดัง ส่วนปี๊บเต็มตีไม่ดัง บัณฑิตย่อมกล่าวสิ่งที่ควรกล่าวในการที่ควร คนใดอวดรู้คนนั้นไม่รู้ คนใดอวดมีคนนั้นจน อย่างไรก็ตาม คนมีการศึกษาน้อย หากปฏิบัติตนดีก็น่ารัก น่านับถือ กว่าคนมีการศึกษามาก แต่ปฏิบัติตนไม่ดี ส่วนผู้มีการศึกษามากด้วย ปฏิบัติตนดีด้วย ย่อมได้รับการยกย่องทั้งสองด้าน คือทั้งด้านการศึกษาและการปฏิบัติ การศึกษาที่สมบูรณ์นั้นคือการประพฤติตนดีตามที่เรียนรู้ และการนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม หรืออย่างน้อยแก่ตนเอง ผู้มีการศึกษาและเรียนรู้มาก แต่ไม่ได้ประพฤติตนให้เหมาะสม แก่สภาพหรือฐานะของตน มิได้นำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ใคร ไม่เรียกว่าเป็นผู้มีการศึกษาอันสมบูรณ์ อันหนึ่ง ผู้มีการศึกษาสมบูรณ์นั้น ท่านว่าต้องมีความสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรม กล่าวคือ มีความรู้ในการประกอบอาชีพ เพื่อความตั้งตัวได้ในทางโลก ไม่ต้องอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งเป็นผู้มีศีลธรรมดี เพื่ออยู่เป็นสุข ไม่ต้องเดือดร้อนใจและเป็นตัวอย่างอันดีของบริวารชนและอนุชน ในสังคมของคนที่สมมุติตนเองว่าเจริญแล้ว แต่ยังมีความเดือดร้อนวุ่นวาย ยุ่งจนสางไม่ไหวอยู่ ก็เพราะสังคมเรายังขาดคนที่มีการศึกษาสมบูรณ์นี่เอง เข็มทางการศึกษาไม่ควรมุ่งเพื่อประกอบอาชีพเพียงอย่างเดียว แต่ควรมุ่งเพื่อการปฏิบัติชอบ และเพื่อความเป็นคนดีอีกด้วย สำคัญอีกประการหนึ่ง คือเพื่อมีโอกาสได้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมมากขึ้น ควรปลูกฝังคนหนุ่มของเราให้ศึกษา หรือเลือกศึกษาวิชาที่ตรงกับอุดมคติในการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมและชาติในวิถีทางที่ตนถนัด มากกว่าจะล่อให้คนหนุ่มของเราศึกษาในแขนงที่จะสามารถหาเงินได้มากและรวดเร็ว ชาติของเราจะพัฒนาไปได้ไม่มากนัก ถ้าเราไม่พัฒนาคนของเราให้มีใจเห็นแก่ส่วนรวมเสียก่อน จริงอยู่การศึกษาเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติ แต่การศึกษาอันไม่สมบูรณ์นั้นทำให้คนไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น จะกลับมาทำลายเกียรติในบั้นปลาย เปรียบเหมือนผ้าเหลืองเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติแห่งพระ แต่พระที่ไม่มีศีลธรรมขาดการสำรวมเยี่ยงสมณะที่ดี การห่มผ้าเหลืองนั้นเป็นการทำลายเกียรติของตนลงโดยไม่ต้องสงสัย การศึกษาดี ความประพฤติดี และการนำเอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ จึงต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ไม่ควรให้แยกกันหรือขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ฟรานซิส เบคอน ได้กล่าวว่าการใช้เวลาเรียนมากเกินไป คือความเฉื่อยชาของมนุษย์ แต่การนำเอาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ คือเครื่องประดับอันล้ำค่าของบุคคล ทั้งนี้น่าจะเป็นเพราะว่าคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนหนังสืออย่างเดียว มีหน้าที่อย่างอื่นจะต้องทำอีกมาก จึงไม่น่าจะใช้เวลาเรียนหนังสือให้นานเกินไป จนเวลาของชีวิตหมดไป โดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน อย่างไรก็ตาม เบคอนยอมรับว่าการนำเอาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั้น เป็นเครื่องประดับกายอันล้ำค่าของบุคคล จะเห็นได้ว่าการมีความรู้อย่างเดียวหาสำเร็จประโยชน์แต่อย่างใดไม่ เหมือนเครื่องประดับที่ยังอยู่ในตู้ เมื่อนำออกใช้ให้เป็นประโยชน์จึงจะเป็นสิ่งล้ำค่า เขากล่าวต่อไปว่าความสามารถที่มนุษย์เรามีประจำตัวเปรียบเหมือนพฤกษชาติที่ยังไม่ได้รับการตกแต่งให้สวยงาม ความสามารถนั้นย่อมปรับปรุงให้สวยงามได้โดยการเรียน แปลว่าขีดแห่งความสามารถโดยกำเนิดของคนนั้นจะดีหรือเหมาะสมได้ก็โดยการศึกษา และรู้ว่าควรจะนำความสามารถอันมีอยู่ประจำตนนั้นไปใช้ในทางใด บุคคลที่เฉลียวฉลาดคือผู้ใช้การศึกษาให้เกิดประโยชน์ แต่หาใช่ความรู้โดยตรงจากบทเรียนไม่ แต่หมายถึงความรู้อันได้จากการใคร่ครวญพิจารณา ซึ่งมีบทเรียนเป็นพื้นฐาน นี่จะเห็นตัวอย่างจากบุคคลจำนวนมากที่มีการศึกษาระดับเดียวกัน ผ่านหลักสูตรอย่างเดียวกันมา แต่หาได้ใช้ความรู้ให้สำเร็จประโยชน์เหมือนกันไม่ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะฝ่ายหนึ่งเต็มไปด้วยการใคร่ครวญพิจารณา แต่อีกฝ่ายหนึ่งมิได้ทำอย่างนั้น คงปล่อยสิ่งต่างๆให้ผ่านเลยไป หนังสือบางเล่มควรแก่การชิมดูเท่านั้น บางเล่มควรกลืนกิน มีน้อยเล่มที่ควรเคี้ยวให้ละเอียด กลั่นกรองและซึมซาบ อธิบายว่าบางเล่มเด่นเพียงผิวเผิน บางเล่มควรอ่านโดยตั้งใจตลอดเล่ม บางเล่มบรรจุเอาเนื้อหาที่กลั่นกรองแล้ว อุปมาดังน้ำกลั่นที่บริสุทธิ์ เป็นเหมือนสิ่งที่สะท้อนแสงแวววาว ความจริงที่เบคอนพูดไว้ตอนนี้แม้จะล่วงเลยมา สี่ร้อย กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นความจริงอยู่เสมอจนกระทั่งบัดนี้ มีหนังสืออยู่น้อยที่ผ่านการกลั่นกรองอย่างดี มีคุณค่าพอที่จะเคี้ยวให้ละเอียด เขากล่าวต่อไปว่าการอ่านทำคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ การปรึกษาหารือทำให้เป็นคนมีความรู้รอบคอบ การเขียนทำคนให้มีความแม่นยำ คนที่ปรึกษาหารือน้อยต้องมีไหวพริบมาก คนที่อ่านน้อยต้องมีความฉลาดมาก ทั้งนี้เพื่อทดแทนสิ่งบกพร่องที่ขาดหายไป ประวัติศาสตร์ทำให้มนุษย์รอบรู้ วรรณกรรมทำให้คนหลักแหลม คณิตศาสตร์ให้ความละเอียดถี่ถ้วน ปรัชญาธรรมชาติทำให้เข้าใจความจริงอย่างลึกซึ้ง จริยศาสตร์สอนคนให้รักสงบ ตรรกศาสตร์และศิลปะในการพูดทำให้สามารถยืนยันได้ด้วยหลักฐาน สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาต่างๆของบุคลิกลักษณะ สามารถปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้โดยการเรียนรู้ และจัดให้เหมาะแก่บุคลิกและความโน้มเอียงของแต่ละบุคคล เช่นคนที่สมาธิไม่ดี ความจำไม่แม่น ควรให้เรียนด้วยการสาธิต คือทำตัวอย่างให้เห็น ถ้าไม่มีความหลักแหลมเพียงพอที่จะแยกแยะความแตกต่างของสิ่งต่างๆได้ ควรศึกษาประวัติและชีวิตของนักปราชญ์ให้ละเอียดถี่ถ้วน ดังนี้เป็นต้น การศึกษาและการมีความรู้นั้นมีลักษณะเป็นดาบสองคมอยู่ การศึกษาจะสำเร็จประโยชน์อย่างมากแก่คนที่รู้จักใช้ความรู้นั้นในทางชอบ หากใช้ในทางผิดก็จะให้โทษมาก ความรู้อยู่ที่บัณฑิตย่อมเป็นคุณ ถ้าอยู่ที่คนพาลย่อมเป็นโทษและให้โทษ ทั้งแก่ผู้มีเองและแก่สังคม เหมือนไฟเกิดจากไม้ย่อมเผาไหม้ไม้ให้มอดและทำความร้อนแก่สิ่งที่อยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า ยาวะเทวะ อนัตถายะยัตตัง พาลัสสะชายติ หันติพาลัสสะ สุกกังสัง มุทธมัสสะวิปาตยัง ความรู้เกิดแก่คนพาลเพื่อประหารเขาอย่างเดียว ยอมฆ่าส่วนดีของคนพาลเสีย ทำให้ส่วนปัญญาของเขาตกไป ในทางตรงกันข้ามความรู้เกิดแก่บัณฑิตย่อมเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติของเขา และอำนวยประโยชน์แก่คนมากเหมือนแสงสว่างจากดวงอาทิตย์สู่ดวงจันทร์ แล้วยังโลกเราให้สว่างด้วย ฉะนั้น ผู้ฉลาดอยู่ในโลกอย่างฉลาดรู้เท่าทัน และเก็บความรู้ไปด้วยเป็นประจำวัน ไม่ให้เวลาล่วงไปเปล่า ไม่ให้เป็นผู้เจริญแต่เนื้อ แต่พยายามให้เจริญด้วยปัญญา พระศาสดาตรัสว่าความเจริญด้วยลาภยศบริวารเป็นต้นเป็นเรื่องเล็ก แต่ความเจริญด้วยปัญญาเป็นเรื่องใหญ่ ความเสื่อมลาภเสื่อมยศเป็นต้นเป็นเรื่องเล็ก แต่ความเสื่อมปัญญาเป็นเรื่องใหญ่ พุทธสาวกจึงควรเจริญด้วยปัญญา รุ่งโรจน์ด้วยปัญญา เรื่องนี้ทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่เชตวันวนาราม ทรงปรารภพระโลลุทายี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ พระโลลุทายี เรื่องมีอยู่ว่าพระโลลุทายีนั้นทำอะไรไม่ค่อยเหมาะสมกับกาละและเรื่องราว เช่นเมื่อได้รับนิมนต์ไปที่บ้านในงานมงคล เมื่อควรจะสวดมงคลคาถากลับไพล่ไปสวดอวมงคลคาถา เช่นติโรกุฏฐสูตรเป็นต้น เมื่อควรกล่าวติโรกุฏฐสูตรกลับไปกล่าวมงคลสูตรหรือรัตนสูตรเป็นต้น ขยายความทั้งสามสูตรดังนี้ ติโรกุฏฐสูตรว่าด้วยเรื่องเปรตที่เคยเป็นพระญาติของพระเจ้าพิมพิสาร สมัยเมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายอาหารแด่พระศาสดา ได้ชวนกันมายืนในที่ต่างๆเพื่อรอรับการอุทิศส่วนกุศลให้ และพระเจ้าพิมพิสารก็ทรงอุทิศส่วนกุศลให้เปรตเหล่านั้น มีความชื่นชม เมื่อพระศาสดาเสวยพระกยาหารแล้ว ทรงแสดงติโรกุฏฐสูตรเพื่อให้พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบว่ามีเปรตมายืนอยู่ที่ใดบ้าง เรื่องนี้พระนิยมสวดในงานทำบุญศพ เช่นสัตตมวาร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย สอง มงคลสูตรว่าด้วยมงคล สามสิบแปด ประการ สาม รัตนสูตรว่าด้วยรัตนะ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งมีอานุภาพในการกำจัดสิ่งร้ายวสิน ภิกษุทั้งหลายฟังคาถาของพระโลลุทายีแล้วนำความกราบทูลพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่าโลลุทายีประพฤติเช่นนี้ไม่เพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้น แม้ในชาติก่อนก็เคยประพฤติมาแล้วเหมือนกัน ทรงนำเรื่องในอดีตของพระโลลุทายีมาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ในอดีตกาลพราหมณ์คนหนึ่งชื่ออัคคิทัตในกรุงพาราณสี มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อโสมทัตเป็นมหาดเล็ก และเป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่งของพระราชา พราหมณ์อัคคิทัตมีอาชีพทางกสิกรรมคือทำนา ต่อมาวันหนึ่งวัวสำหรับไถนาของเขาสองตัว ตายเสียตัวหนึ่ง เขาจึงขอร้องลูกชายให้ทูลขอวัวให้เขาสักตัวหนึ่ง โสมทัตมหาดเล็กเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาด คิดว่าถ้าจะขอเองพระเจ้าอยู่หัวอาจตำหนิได้ว่ามักได้ เห็นเป็นที่โปรดปรานแล้วขอนั่นขอนี่ ครั้นจะไม่ทูลขอบิดาก็จะตำหนิได้ว่า เป็นถึงคนโปรดของพระราชาเรื่องแค่นี้ช่วยพ่อไม่ได้ เขาจึงกล่าวกับพ่อว่า คุณพ่อครับ คุณพ่อขอพระราชทานเองเถิด ผมจะพาไป ก่อนไปโสมทัตได้พาพ่อไปที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง เพื่อฝึกฝนกิริยามารยาทในการเข้าเฝ้าในหลวง ทำหญ้าเป็นฟ่อนๆ สมมติว่านี่คือพระราชา นี่คือเสนาบดี นี่คือฝ่ายหน้า พ่อควรทำกิริยาอย่างนี้อย่างนี้ กราบทูลและพูดอย่างนี้อย่างนี้ ที่ต้องฝึกกันอย่างนี้ เพราะพราหมณ์อัคคิทัตเป็นคนโง่ เมื่อเห็นว่าพอเข้าเฝ้าได้แล้ว โสมทัตให้พ่อท่องคำกราบบังคมทูลใจความว่า มหาราชโคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่สองตัว ตัวหนึ่งตายเสียแล้ว ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าพระราชทานตัวที่สองให้ด้วยเถิด ปีหนึ่งผ่านไป พราหมณ์จึงสามารถท่องคำกราบบังคมทูลนั้นได้คล่องแคล่ว จึงบอกแก่ลูกชาย โสมทัตจึงบอกพ่อให้เอาบรรณาการเล็กๆน้อยๆไปถวายพระราชา ตนเองล่วงหน้าไปก่อน ไปยืนอยู่ในที่เฝ้า พราหมณ์มีอุตสาหะและมีความกล้าหาญขึ้น เพราะเห็นว่าบุตรของตนอยู่ในที่เฝ้า เมื่อพราหมณ์ไปถึง พระราชาทรงปฏิสันถานเป็นต้นว่า มานานแล้วหรือ นี่ที่นั่งต้องการอะไรพูดไปเถอะ พราหมณ์ท่องบทกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชโคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้ามีสองตัว ตัวหนึ่งตายเสียแล้ว ขอฝ่าละอองธุลีพระบาทได้โปรดเกล้ารับเอาตัวที่สองเสียด้วย พระราชาตรัสถามย้ำว่า พราหมณ์ว่าอะไรนะ พราหมณ์คงกราบทูลอย่างเดิม พระราชาทรงทราบว่าพราหมณ์พูดผิดต้องการขอโคกลับมาทูลถวายโค จึงทรงพระสวนและตรัสถามโสมทัตว่า โสมทัตโคที่บ้านเห็นจะมีมากกระมัง หากพระองค์พระราชทานก็คงมีมากพระเจ้าข้า โสมทัตทูล พระราชาทรงพอพระทัยในความเฉียบแหลมของโสมทัต จึงพระราชทานโคสิบหกตัวให้แก่พราหมณ์ผู้บิดา พร้อมด้วยเครื่องประดับบางอย่าง และบ้านแก่พระโพธิสัตว์โสมทัต พระศาสดาทรงนำอดีตนิทานมาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นเป็นพระอานนท์ พราหมณ์มาเป็นพระโลลุทายี มหาดเล็กโสมทัตคือเราตถาคตนี่เอง พระศาสดาตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลาย โลลุทายีพูดไม่ถูกเรื่องไม่ถูกการในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ชาติก่อนก็เคยมาแล้วเหมือนกัน เพราะเหตุที่มีการศึกษาน้อย เหมือนโคถึกเจริญแต่เนื้อ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า บุคคลนี้มีการสดับศึกษาน้อย ค่อยๆแก่ไป เหมือนโคถึกเจริญแต่เนื้อ ส่วนปัญญาหาเจริญไม่ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ